สวัสดีครับเพื่อนๆช่องเราสปอยจะมาสปอยหนังเรื่อง The Sand ทรายมรณะดูดวิญญาณ เปิดเรื่องมาที่งานปาร์ตี้ของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ซึ่งแต่ละคนก็สนุกสุดเหวี่ยงกันไปเลย แล้วมิกก็บอกกับทุกคนว่า ฉันต้องการให้ทุกคนเอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปในถุง เพื่อป้องกันการถ่ายเซลฟี่โป๊เปลือยและไปโพสต์ลงในเน็ต แล้วทุกคนก็มาสนุกด้วยกัน
Come on, Marsha, give me a little something. Nobody's around.
แล้วแวนกับโรเบิร์ตก็ยกวัตถุกลมๆเข้ามาในงานด้วยความคึกคะนองพวกเขาก็เลยเอาไปเผาไฟ แล้วภาพก็ตัดมาในตอนเช้า เครี่นอนอยู่บนบ้านกับมิก เคลี่เธอตื่นขึ้นมาเป็นคนแรก เธอเลยเดินออกไปดูเพื่อนๆ แต่ก็ยังไม่ตื่น ซึ่งอยู่บนรถก็มี4คน มีแซนด้า โจนาดแวนและรอนนี่ เธอเห็นโจนาดนอนกับแซนด้าก็ทำท่าไม่พึงพอใจคนตัวใหญ่ๆแบบนี้มีชื่อว่ากินเบิร์ด มาชานอนไปกายอยู่บนแคร่ไม้ แซนด้าตื่นมาเห็นก็ตะโกนให้เธอไปใส่เสื้อผ้า มาชาตื่นขึ้นมาก็เหมือนจะอ้วก เอลี่มองไปรอบๆก็เห็นนกเหมือนติดอะไรบางอย่าง แล้วนกตัวนั้นก็ถูกดูดลงไปในทราย ขณะเดียวกันมาชากำลังจะเหยียบพื้นทราย เคลี่ก็ตะโกนห้ามแต่ก็ไม่ทันซะแล้ว ขาของมาชาถูกตรึงไว้ทันที จะดึงยังไงก็ดึงไม่ขึ้น ก็เลยกรีดร้องให้เพื่อนช่วย ส่วนแวนก็จะเข้าไปช่วยรอนนี่แฟนของเขาก็ห้ามเอาไว้ แต่แวนก็ไม่ยอมฟังกระโดดลงจากรถทันที วิ่งออกไปได้3ก้าวเขาก็ล้มลง ซึ่งตอนนี้มาชาก็ถูกทรายดูดไปเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็พยายามจะเข้าไปช่วย โจนาดพยายามจะสตาร์ทรถเพื่อจะเข้าไปช่วยสตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติด เพราะโจนาดดันไปเปิดไฟรถตลอดทั้งคืนจึงทำให้แบตเตอรี่หมด โจนาดจะลงจากรถเข้าไปช่วยแต่แซนด้าห้ามเอาไว้ขืนลงไปเหยียบทรายต้องตายแน่ๆ ส่วนแวนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด และพยายามจะยกหัวตัวเองขึ้น ก็เลยผิวหนังที่โดนทรายถูกกัดกินเกือบหมด อีกไม่นานแวนก็โดนทรายดูดหายไปทั้งตัว รอนนี่เสียใจมากต่อว่าทุกคนที่ไม่ช่วยแฟนของตน ทุกคนต่างก็ยกเหตุผลต่างๆนานา แล้วใครจะกล้าลงไปช่วย ทุกคนเถียงกันไปมาว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ที่สามารถกลืนคนทั้งคนเข้าไปทั้งตัว โอเค เราจะทำยังไงกันดี ต้องโทรหา 191 หรือว่าใครสักคน ฉันเก็บโทรศัพท์ไว้ที่ท้ายรถของนาย มันไปเอาไม่ได้เพราะถ้าเอาต้องลงจากรถ โอเคโอเค ถ้าอย่างนั้นเราต้องรอให้คนมาช่วย เคอรี่ที่อยู่บนบ้านก็อยากรู้ว่าในทรายมันมีอะไรกันแน่ด้วยความสงสัยก็เลยยื่นมือออกไป เส้นขาวๆก็โผล่ขึ้นมา แถมมันยังพยายามจะชอนไชมือของเคอรี่ เคอรี่เอามือขึ้นลง เจ้าสิ่งนั้นก็ขึ้นลงตามขณะเดียวกันกิลเบิร์ตที่อยู่ในถังก็ตื่นขึ้นมาโวยวาย เมื่อคืนเขาเมาหนักเพื่อนๆเลยแกล้งยัดเข้าไปในถัง กิลเบิร์ตมีอะไรบางอย่างอยู่ในทรายว่าอย่างไงเนาะมีผู้หญิงเอาเท้าเหยียบทรายแล้วก็จมหายไป อย่ามาโกหกฉันเลย ฉันอยากออกไป อยู่ที่นี่มันเจ็บได้ยินไหมกิลเบิร์ตอดทนหน่อยอีก2 ชั่วโมงน้ำทะเลก็จะขึ้นหรือไม่ก็จะมีคนมาช่วยตอนนี้ทุกคนสิ้นหวังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกันระหว่างที่รอรอนนี่ก็เขียนจดหมายลาตายถึงแม่เวลาได้ล่วงเลยไปหลายชั่วโมงแต่ก็ไม่มีใครมาน้ำทะเลก็ไม่มีวี่แววว่าจะขึ้นเคอรี่ที่อยู่ในบ้านก็พบไม้ขีดกล่องหนึ่งเธอจึงเก็บเอาไว้มิกเองก็ได้เจอครีมกันแดดขวดหนึ่งเคลี่ก็เลยโยนครีมกันแดดไปให้เพื่อนๆรวมทั้งโรเบิร์ตที่ติดอยู่ในถังน้ำมันพอได้ครีมกันแดดมาทาเขาก็รู้สึกดีนิดหน่อย
Oh, that's so good.
แล้วเคอรี่ก็มองไปรอบๆแล้วก็ถามเพื่อนว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรฉันพบมันอยู่นอกชายหาดเมื่อคืนมันยังไม่แตกออกมานี่พอถึงตอนเช้าดูมันฟักออกมามันดูเหมือนเป็นไข่สัตว์ประหลาดเนี่ยดูเหมือนมันจะอยู่ใต้ทรายฉันไม่แน่ใจว่าในโลกนี้จะมีสัตว์ประหลาดถ้ามีสัตว์ประหลาดมันก็น่าจะสนุกดีอะไรมีสัตว์ประหลาดอยู่ที่นี่เหรอรีบช่วยฉันออกมาฉันไม่อยากตายฉันไม่อยากตายฟังนะกิลเบิร์ตถ้ามันเพิ่งฟักออกมาเมื่อคืนมันมีรูปร่างยังไงใหญ่ขนาดไหนเราก็ยังไม่รู้เอาละฉันมีไอเดียใหม่แล้วเคอรี่ก็วิ่งไปเอาไส้กรอกมาโยนโยนไปที่ทรายก็มีเส้นขาวๆดึงไส้กรอกลงไปเธอโยนไปหลายที่เส้นขาวๆก็ดึงไส้กรอกลงทรายเหมือนเดิมมิกจึงขอโยนมั่งพอโยนออกไปก็มีนกมาคาบไส้กรอกของเขาลงไปกินในทรายแล้วก็โดนทรายดูดทั้งนกทั้งไส้กรอกต่อหน้ากิลเบิร์กมิกลองโยนไปทางอื่นซิพอโยนออกไปไกลปรากฏว่าไส้กรอกไม่โดนดูดมันไกลเกินไปเราไม่สามารถไปที่นั่นได้ใช่แล้วมันไกลเกินไปมันอันตรายเราจะนั่งที่นี่แหละจะไม่เป็นอะไรรอให้คนมาช่วยนี่เราก็รอมาหลายชั่วโมงแล้วนะแต่ก็ไม่มีใครมาพวกเธอเห็นใช่ไหมถุงนอนนั่นและพวกเขาหายไปไหนหมดจนป่านนี้ก็ไม่มีใครตามหาพวกเขาสักคนรันนี่พูดถูกแม้แต่รถและเรือก็ยังไม่มีเราจะนั่งเฉยๆไม่ทำอะไรเลยเพื่อรอความตายอย่างนั้นเหรอโจนาธจะทำอะไรและโจนาธก็หยิบ surfboard ที่หลังรถมา2 อันหลังจากนั้นก็กระโดดเหยียบ surfboard จนเพื่อนๆห้ามไม่เป็นไรเห็นไหมฉันโอเคหลังจากนั้นก็นำ surfboard มาเรียงต่อกันเดินข้ามง่ายๆเครี่ก็วิ่งตะโกนบอกว่าห้ามมือโดนทรายนะโจนาธจึงระมัดระวังนำ surfboard ไปเรียงกันให้ไปถึงโต๊ะไม้ก่อนจะไปถึงโต๊ะไม้เขาก็หันมาถามเคลี่ว่าทำไมเมื่อคืนเคลี่กับมิกจึงนอนด้วยกันไม่มีอะไรมิกเอาไว้คุยกันทีหลังไม่มีทีหลังต้องคุยวันนี้ให้รู้เรื่องได้โปรดช่วยฉันก่อนได้ไหมช่วยตัดเรื่องบ้าๆนี้ออกไปฉันอยู่ที่นี่ฉันกำลังจะตายและโจนาธก็ก้าวขาไปเหยียบที่โต๊ะขาอีกข้างก็เลื่อนออกไปไม่เป็นไรนะแค่ surfboard มันขยับออกไปแต่ว่า surfboard ก็ไหลออกไปเรื่อยๆจนท้องจะติดพื้นทรายโจนาธพวกมันกำลังจะย้าย surfboard ของคุณคุณต้องรีบขึ้นไป baby ต้องรีบขึ้นไปโอ้ฉันไม่ไหวแล้วโอ้ สัตว์ประหลาดก็พยายามจะเจาะท้องของเขาในที่สุดโจนาธก็สปริงตัวขึ้นมาได้ทันส่วนที่โดนเจาะก็เกิดเป็นแผลแต่ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ต่อไปแผลก็เริ่มเน่าเปื่อยจนเขาแทบทนไม่ไหวใครก็ได้ช่วยบอกฉันทีว่ามันคือตัวอะไรหรือว่ามันเป็นแมงกะพรุนคุณโอเค baby ฉันโอเคหลังจากนั้นเจอนาดก็ไปค้นหาของกินในกระเป๋าบังเอิญทำกล้วยหลุดมือโจนาดจึงรีบเก็บทันทีโจนาดยื่นกล้วยออกไปก็มีเส้นขาวๆโผล่ขึ้นมาแต่พอเลือดกล้วยออกไปถึงที่เถ้ากองไฟเส้นขาวๆก็ไม่มีนี่ก็แสดงว่าสัตว์ประหลาดกลัวขี้เถ้าโจนาดก็เลยกระโดดลงไปเหยียบขี้เถ้าเขาก็ไม่เป็นอะไรแต่แล้วเซนด้าก็มองเห็นแผลที่ท้องของเขาเริ่มเน่ามันสยดสยองแทบดูไม่ได้โจนาดรีบขึ้นมาบนโต๊ะเดี๋ยวนี้นายต้องรีบไปค้นกระเป๋าว่ามีอะไรบ้างโจนาดก็เลยตะเกียกตะกายขึ้นมาบนโต๊ะเจอโซดาก็เลยโยนให้รอนนี่ให้ดื่มกับแซนด้าแล้วก็โยนขวดน้ำให้กับกิลเบิร์ตแล้วก็เจอน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องขณะที่โยนให้กับมิกแผลที่ท้องของเขาก็เริ่มแตกโจนาดก็เลยร้องด้วยความเจ็บปวดเคลลี่ก็เลยบอกให้โจนาดให้นอนลงบนโต๊ะแล้วเคอรี่ก็มองเห็นสัตว์ประหลาดกำลังจะเจาะล้อรถอีกไม่นานล้อรถก็แตกพวกเขาก็เลยตกใจมากพวกเราอยู่เฉยๆไม่ได้นะต้องทำอะไรบางอย่างเดี๋ยวโจนาดจะตายกิลเบิร์ตก็เหมือนกันเราอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วใช่เราอยู่ที่นี่ตั้งหลายไมล์นั่งรอความตายไม่ได้แล้วโทรศัพท์ล่ะทำไมไม่โทรศัพท์ไปให้คนช่วยเอาโทรศัพท์ไว้ไหนโทรศัพท์อยู่ท้ายรถเมื่อคืนฉันเอาไว้อยู่ท้ายรถรอนนี่เลยอาสาจะไปเอาโทรศัพท์ที่ท้ายรถแล้วให้แซนด้าจับเธอเอาไว้เธอเสียบกุญแจได้แล้วแต่เวลายกขึ้นมันติดที่ขาของเธอจนเกือบพลาดตกลงไปโชคดีที่แซนด้าจับมือของเธอเอาไว้เคลลี่ก็ยื่นไม้กู้ภัยให้รอนนี่จับในที่สุดรอนนี่ก็เปิดประตูท้ายรถได้สำเร็จแต่ในขณะนั้นตำรวจก็ขับรถมาพอดีกิลเบิร์ตก็โบกมือตำรวจและบีบแตรเสียงดังทำให้รอนนี่ตกใจฝากระโปรงรถก็เลยหนีบมือของเธอทุกคนเห็นตำรวจก็ดีใจมากจึงร้องขอความช่วยเหลือพวกคุณมาทำอะไรอยู่ที่นี่พวกเราต้องการกลับบ้านมีบางอย่างอยู่ในทรายมันจะฉีกร่างคุณให้เป็นชิ้นๆคุณต้องอยู่แต่ในรถเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์คุณต้องช่วยพวกเราเนาะเฮ้ยทำไมเจ้าอ้วนไปอยู่ในถังขยะล่ะมีอะไรบางอย่างอยู่ในทรายจริงๆนะหยุดพูดเรื่องไร้สาระกับฉันได้แล้วฉันรู้ว่าเมื่อคืนพวกเธอพากระเสบย่อได้โปรดโทรศัพท์หาคนมาช่วยเราจ้าอย่าเหยียบทรายไม่ได้นะตำรวจลงมาเหยียบทรายก็ไม่มีอะไรเดินไปได้เฉยอาจเป็นเพราะสัตว์ประหลาดเจาะรองเท้าหนาๆของตำรวจไม่ได้ถ้าหากฉันเจอกัญชาบ้าๆสักมวนฉันจับพวกเธอแน่แล้วตำรวจก็เดินไปดูโจนาที่นอนพะงาบพะงาบอยู่บนโต๊ะโอ้มีหนองที่ท้องของเธอไม่มีอะไรน่าขยักขยงกว่านี้อีกแล้วแล้วตำรวจก็เดินไปดูกิลเบิร์กที่ติดอยู่ในถังก็เลยช่วยดึงกิลเบิร์กดึงเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นแล้วพวกเธอเล่นอะไรแผลงๆแบบนี้ฉันลาดตระเวนชายหาดมา 23 ปี นี่มันโคตรแย่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาแล้วตำรวจก็เดินไปดูสองสาวแบบชิวๆแต่ปัญหาของพวกเธอล่ะคืออะไรคือนิ้วของฉันติดประตูรถตำรวจเข้ามาช่วยอยู่นะแต่รอนนี่ร้องเขาก็เลยหยุดวันนี้เป็นวันแปลกประหลาดที่สุดในชายหาดในรอบ 20 ปีผู้ชายนอนป่วยหนักเป็นซิฟิลิสที่ท้องซึ่งมันก็ไม่สามารถอาจเกิดขึ้นได้ฉันต้องไปจ้างรถแห่มาที่นี่ละมั้งคุณตำรวจล้อเล่นหรือเปล่ารีบช่วยพวกเราเถอะที่ฉันช่วยเหลือพวกเธอได้ก็แค่เรื่องกฎหมายเคลลี่ที่ยืนฟังตำรวจอยู่นั้นก็ตะโกนด่าไปว่าถ้าทำแบบนั้นไอ้โง่ที่ไหนก็ทำได้รีบโทรหาหัวหน้ามาช่วยพวกเราเถอะแล้วตำรวจก็เดินไปคุยกับเคอรี่และบอกว่าฉันนี่แหละหัวหน้าฉันเป็นคนรับผิดชอบหาดทรายที่นี่ทั้งหมดเอาละฉันไม่อยากคุยกับเธอแล้วนะฉันอยากคุยกับแฟนของเธอมากกว่าเขาไม่ใช่แฟนของฉันเขาไม่ใช่แฟนของฉันเธอคิดว่าฉันอายุ12หรือไงฉันถึงจะเชื่อเธอเอาละลงจากบ้านมาได้แล้วฉันยังไม่เป็นอะไรเลยที่คุณตำรวจไม่เป็นอะไรผมคิดว่ารองเท้าคงหนาจึงทำให้ทรายกินคุณตำรวจไม่ได้จริงเหรอมีเพื่อนของฉันสองคนตายเพราะทรายดูดแล้วทรายมันจะกินคนได้ยังไงฉันไม่อยากฟังคุณผู้หญิงพูดแล้วหยุดพูดเถอะเธอใส่กางเกงขาสั้นฉันทำไม่ได้มันเหมือนกับฉันกำลังทำอาชญากรรมโปรดเดินลงมาเดี๋ยวนี้เลยพวกผมไม่ลงแน่นอนไม่ลงใช่ไหมเดี๋ยวเจอสเปรย์พริกไทยลงมาเดี๋ยวนี้นะอย่าให้ฉันใช้กำลังจะลงหรือไม่ลงตำรวจจะหยิบสเปรย์พริกไทยทันใดนั้นกุญแจของเขาก็หล่นลงพื้นอย่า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 ไปจับทรายทันใดนั้นทรายก็ดูดมือตำรวจทันทีเกรี่ก็เลยตะโกนให้ตำรวจใช้สเปรย์พริกไทยซึ่งมันก็ได้ผลนะสัตว์ประหลาดยอมปล่อยแต่ว่าพอดึงมือขึ้นมาฝ่ามือก็ขาดหายไปหมดหลังจากนั้นสัตว์ประหลาดก็ดึงตำรวจจมลงไปในทรายทั้งตัวเครี่แล้วเราจะทำยังไงต่อดีบอกฉันหน่อยสิมิกก็เกิดไอเดียใหม่ใส่รองเท้าแตะห่อผ้าขนหนูหนาๆฉีดสเปรย์พริกไทยใส่รองเท้าแล้วฉันก็จะวิ่งไวๆไปที่รถไม่นะมิกมันอันตรายแซนด้าโยนผ้าขนหนูมาให้ฉันแซนด้าโยนผ้าขนหนูมามิกดันรับพลาดก็เลยตกลงไปในพื้นทรายช่วยฉันด้วยฉันยังไม่อยากตายแล้วสัตว์ประหลาดก็ดูดมิกลงไปในพื้นทรายอย่างรวดเร็วเคลี่จึงเสียใจมากที่เพื่อนถูกทรายดูดไปต่อหน้าต่อตาแล้วเคลี่ก็สังเกตเห็นสัตว์ประหลาดหามรั้วที่หักแต่ไม่สามารถเจาะเข้าไปในเนื้อไม้ได้ก็เลยบอกให้แซนด้าเอาไม้มาเรียงกันเพื่อจะเดินไปที่โต๊ะแล้วก็กระโดดไปที่รถที่แซนด้าอยู่พอมาถึงเคลี่ก็ตบแซนด้าไปหนึ่งฉาที่มาบังอาจแย่งโจนาดแฟนของเธอก่อนที่พวกเธอจะฆ่ากันช่วยฉันก่อนได้ไหมโจนาดฉันอยากให้คุณมองตาของฉันผมขอโทษผมไม่ต้องการให้คุณเจ็บผมรักคุณฉันก็รักคุณค่ะกิลเบิร์ตเป็นยังไงบ้างตอนนี้ฉันเก็บขามากที่สุดเลยแล้วทั้งสองก็ไปช่วยรอนนี่ดึงมือที่ติดรถออกมาในที่สุดก็ช่วยดึงมือออกมาได้ตอนนี้โจนาธกำลังจะไม่ไหวส่วนกิลเบิร์ตก็ถังรัดตัวเขาจนมีเลือดไหลออกมา จากนั้นทั้งสามก็จะเดินไปตามไม้ไปที่โต๊ะเพื่อช่วยโจนาสแซนด้าเดินไปก่อนตามด้วยเคลลี่เหลือแค่รอนนี่ที่ยังลังเล เดินมาเลยรอนนี่คุณทำได้รอนนี่เดินใกล้จะถึงโต๊ะอยู่แล้วแต่ครับเหยียบพลาดก็เลยล้มลง เคลลี่ก็เอาสเปรย์พริกไทยไปฉีดที่พื้นแต่ก็ช่วยได้แป๊บเดียว หลังจากนั้นสัตว์ประหลาดก็โดดรอนนี่ลงไปในทรายอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ก็เหลือกันแค่3คน จากนั้นแซนด้าก็ผ้าขนหนูและกระเป๋ามาห่อที่เท้า แล้วก็วิ่งไปที่รถตำรวจอย่างรวดเร็ว ซึ่งเธอก็ขึ้นรถไปได้สำเร็จกิลเบิร์ตตะโกนร้องเสียงดังอย่างดีใจ โดยไม่รู้เลยว่าเลือดของตัวเองที่ไหลลงไปในถังน้ำมันหนวดเล็กๆของสัตว์ประหลาดได้กลิ่นคาวเลือดก็เลยขึ้นมาเป็นจำนวนมาก หนวดที่ใหญ่ยักษ์ก็เลยเจาะก้นถังดึงกิลเบิร์ตลงไปในทราย หลังจากนั้นก็มาเขย่ารถตำรวจทำให้แซนด้าล้มลงหมดสติไป เวลาผ่านไปล่วงเลยไปถึงตอนกลางคืนแซนด้าก็ฟื้นขึ้นมา จากนั้นก็เอาแพที่รถตำรวจมาปูที่พื้น เพื่อให้โจนาสและเครี่เดินมาที่รถ ทั้งคู่ก็เดินมาที่รถได้สำเร็จ ก่อนจะขับรถออกไปเจ้าสัตว์ประหลาดหนวดเรืองแสงก็เข้ามาโจมตี จนเครี่เธอต้องตกรถ พอสัตว์ประหลาดเผลอเธอก็กระโดดขึ้นรถ แล้วก็ไปเจอถังน้ำมัน2ถัง สัตว์ประหลาดแทงเคลี่พลาดก็เลยหนวดมาแทงถังน้ำมันอีก1ถัง แล้วสายไปมาทำให้น้ำมันราดตัว เคลี่ก็เอาถังน้ำมันอีกอันราดไปที่รถแล้วก็จุดไฟเผา สัตว์ประหลาดดิ้นทุรนทุรายเครี่จึงรีบเข้าไปในรถ สัตว์ประหลาดก็พยายามจะพังรถเข้ามา พวกเธอนั้นกลัวมากก่อนที่สัตว์ประหลาดจะหายไป แล้วทุกอย่างก็สงบลง ส่วนโจนาสก็จากโลกนี้ไปเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว จึงทำให้สองสาวเสียใจเป็นอย่างมาก พอมาถึงรุ่งเช้าก็มีคนมาเคาะกระจกประตูรถ จึงทำให้เคลี่สะดุ้งตื่นแล้วก็ลงมาจากรถ เคลี่ลองเหยียบพื้นทราย แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สัตว์ประหลาดได้หายไปหมดแล้ว ก่อนที่ทั้งสองจะลงมาจากรถและเดินกลับบ้านไป ก่อนจบก็มีสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายแมงกระพรุนมุ่งหน้าตรงไปที่เมืองใหญ่ ก็แสดงว่าในโลกนี้ก็ยังไม่สงบ และแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ